บัดนี้ อาตมาภาพจะได้สาธยายธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ชาวเราได้สดับตรับฟัง เมื่อได้ฟังแล้วจะได้เอาธรรมะไปใช้สอยให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผน ของพระพุทธเจ้า วันนี้ก็จะกล่าวถึงว่านาถการณธรรมคือธรรมเป็นที่พึ่งสิบอย่าง หนึ่งศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ภาหุสัจจะความเป็นผู้ได้ ศึกษา กัลยาณมิตรตาความเป็นผู้มีเพื่อน ดีมากโสวจตตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย กัลยาณมิตรตา ตักขยะความขยัน ใจใส่ให้ถูกต้องธุรกิจของตน เพื่อเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่ดี ธรรมมัตตาความใคร่ในทางที่ชอบชีวิริยะความเพียรเพื่อจะละความชั่วประพฤติความดีสันโดษคือยินดีด้วยผ้านุ่งผ้าห่มอาหารที่นอนที่นั่ง ตามที่หาที่หามาได้ สติความ จำการในการที่ทำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ ปัญญารอบรู้ในทางที่มีเรียกว่าเรียบร้อย เราผู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนาถการณธรรม แปลว่าธรรมที่พึ่ง หมายความว่าบุคคลใดตั้งอยู่ในคุณธรรมสิบนี้ หรือไม่ถึงสิบอย่างโดยมาก บุคคลนั้นย่อมสมควรที่จะได้เป็นที่พึ่งของชนทั้งหลาย กล่าวคือควร แล้วที่ชอบทั้งทั้งหลายจะได้ถือเอาเป็นที่พึ่งของตนของตนที่พึ่งนี้ตามที่ได้กล่าวนี้อีกอย่างหนึ่งบุคคลใด ประพฤติประกอบด้วยคุณธรรมเหล่านี้โดยมากหรือ อย่างไรก็ตาม บุคคลนั้นได้ชื่อว่ามีธรรมะเป็นที่พึ่งเมื่อมีธรรมะเป็นที่พึ่งแล้วจัดว่าเอาตัวรอดได้ในภพนี้กล่าวคือ ย่อมเป็นที่รักนับถือ ของชนทั่วไป ที่เป็นผู้น้อยย่อมได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูของท่านผู้ใหญ่ ไม่เป็นผู้อาศัย ไม่เป็นผู้อาภัพไร้ที่พึ่ง นาถการณธรรมสิบอย่างนี้มีคุณอานิสงส์ ดังที่ สาธยายมานี้ และเนื่องด้วยเหตุนี้ จึงชื่อว่านาถการณธรรม ซึ่งแปลว่าธรรมที่พึ่ง ศีลข้อนี้อธิบายว่าความประพฤติดีไม่เสียหาย ไม่เป็นที่ รังเกียจของชนโดยทั่วไป มีกริยาวาจาเรียบร้อยสงบเสงี่ยมดี ภาวตจะข้อนี้อธิบายว่าเป็นคน คงแก่กระเรียน มีวิชาความรู้ชำนิชำนาญ หรืออย่างน้อยที่มีวิชาเพียง เดียวนั้นหรือสองอย่างแต่รู้จริง สามารถจะได้วิชานั้นให้เป็นประโยชน์ได้ คือไม่รู้จัก กัลยาณมิตรตาข้อนี้อธิบายว่า คบเพื่อนที่ดีงาม มี ที่ดีงามทุกอย่างเรียกว่าเพื่อนดีงาม กล่าวตามความหลักที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อนดีนั้นคือผู้ ประกอบด้วยธรรมสิบสี่ประการ คืออุปสมะ ร่วมสุขธรรมเป็นทุกข์ แนะนำประโยชน์มีความรักใคร่เพื่อที่ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ชื่อว่าเพื่อนที่ดีงาม โสวจัตตาข้อนี้ คือมีอธิบายว่าเป็นคนไม่หัวดื้อ ไม่กระด้าง ดื้อดัน เมื่อผู้ใหญ่แนะนำสั่งสอนหรือบังคับบัญชา ให้ทำอย่างไรก็ปฏิบัติตาม ไม่มีทิฏฐิมานะ กิงกรณีเยสุ ทักขตา ข้อนี้อธิบายว่า มีกิจอย่างไรอย่างหนึ่ง เกิดขึ้น ก็ช่วยกันทางเพื่อน เพื่อนของเราทางบ้านของเราหรือเพื่อนบ้านใกล้เคียง ไม่ดูดาย ช่วยเขาช่วยกันทำช่วยกันประกอบ ด้วยกำลังกายด้วยกำลังคิดธรรมะปกาตาข้อนี้อธิบายว่าผู้หนักในธรรมคือเคารพในธรรม เมื่อตนปฏิบัติตามข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ปฏิบัติเป็นโลเลไปขึ้นไปที่เรียกว่าโลกาธิปไตยเพื่อให้เขาได้สรรเสริญหรือเกรงขามนินทา และไม่ปฏิปฏิบัติเป็นอัตตาธิปไตย คือมุ่งความสลักสละสลวยของตนให้เป็นที่พึ่งที่ตั้ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อคนมีหน้าที่จะประพฤติปฏิบัติตั้งใจทำหน้าที่ดีที่โดยชอบโดยสุจริตไม่คิดเห็นแก่ความเหนียวแน่น มุ่งหมายแต่จะให้หน้าที่สำเร็จโดยเรียบร้อย รวมความว่า เป็นผู้เคร่งครัดต่อหน้าที่ของตนของตน ข้อนี้เรียกว่าวิริยะ มีอธิบายว่า เมื่อความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ตน ยังไม่ได้เคยทำ พยายามระวังไม่ทำความชั่วนั้น ความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตนเคยทำมาพยายามละเสียไม่ทำอีกต่อไป ส่วนความดีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนได้ทำไปแล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นไปที่เรียกว่าสมใจทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนเคยทำมาแล้วก็พยายามรักษาไว้ไม่เสื่อมทราม สันโดษข้อนี้มีอธิบายว่าเป็นคนไม่ พิถีพิถันอีกอย่างหนึ่ง กินอย่างกินอย่างหนึ่งอย่างใดได้อย่างไรก็ใช้อย่างนั้นไม่ละโมบไม่เห็นแก่แก่ได้สติข้อนี้มีอธิบายว่า ไม่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมได้หน้าลืมหลัง พลางพลางเผลอเลอการใดที่ได้ทำไปแล้ว วาจาใดที่พูดไปแล้ว ให้นึกถึงการนั้น ปัญญาข้อนี้มีอธิบายว่า รอบรู้ความจริงของสังขารคือว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพื่อ การบรรเทาความ ถือให้มั่นคง บุคคลใด รู้จักสังขารเรียกกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร สังขารของตนเรามีอยู่อย่างไรเราก็ต้องรู้ที่ตัวเรานี่สำคัญ ต้องรู้ปัญญารู้สังขารแล้ว ก็ปฏิบัติด้วยปัญญารอบรู้ สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์สังขารเดือดร้อน เพราะอะไรเพราะตนประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องตามธรรมคำสั่งสอนที่เรียกว่า นาถการณธรรม เพราะวันนี้อาตมาภาพสาธยายธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านได้ทรงสาธยายไว้ พระสงฆ์ในประเทศไทยก็ได้เล่าเรียนศึกษาสาธยายธรรมะ ขวากเราพุทธศาสนิกชนมาด้วยทางอากาศ เพราะนั้นในที่สุดนี้อาตมาภาพขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้